กับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็จบกันไปแล้วกับผลงานเพลงที่เรามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการค่ะเราจะมาอัปเดตนะคะกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม มอบเงินบัตรกำนัลเงินสดช่วยเหลือครอบครัวทหารกล้าผู้ปกป้องอธิปไตยค่ะยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันโทณัฐวุฒิ คัมภิรานนท์ค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม มอบเงินช่วยเหลือฌาปนกิจสงเคราะห์และเป็นผู้แทนมอบบัตรกำนัลแทนเงินสดจากกระทรวงพาณิชย์ผู้ประกอบการให้กับนางอรชรผาสุกนะคะมารดาและครอบครัวของสิบเอกอมรินทร์ผาสุก สังกัดร้อยรอยี่สิบสามพันสามกรณีเสียชีวิตจากเหตุปะทะไทยกัมพูชาที่ผ่านมาค่ะโดยมอบเป็นบัตรกำนัลเงินสดนะคะเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน ห้าแสนสองพันหกสิบ บาทรายละเอียดดังนี้ค่ะกองพลทหารราบที่หกจำนวน สามแสนสองหมื่นสองพันสองร้อย บาท สอง กองกำลังสุรนารีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกสิบ บาท สาม กรมทหารราบที่ยี่สิบสามนะคะจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามขอสดุดีแด่กำลังพลผู้เสียชีวิตจากเหตุการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติและจะถูกดูแลนะคะสิทธิและสวัสดิการแก่ครอบครัวและทายาทของทหารกล้าเหล่านี้ให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแห่งความเสียสละค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ได้ประดับยศในสนามรบมอบใบประกาศเกียรติคุณบนแผ่นดินไทยเป็นเกียรตินะคะของทหารค่ะ และกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบหกนะคะกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งก็ได้ทำพิธีประดับเครื่องหมายให้กำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นพร้อมพิธีมอบใบ ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ผ่านการฝึกชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกำลังพลที่สำเร็จหลักสูตรนะคะการรบแบบจู่โจมรุ่นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทั้งนี้นะคะผบรสิบหกพันสามค่ะก็ได้ให้โอวาทในการดำเนินชีวิตและแนวทางการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติณธงชาติไทยยอดภูมะเขือประเทศไทยอีกด้วยค่ะและนี่ก็เป็นข่าวสารที่เราเอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ